สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานนะคะ หลายๆตำแหน่งค่ะที่สยามแก๊ส เพื่อนๆที่สนใจงานนี้นะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทสยามแก๊สค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานหลายอัตรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งบรรจุแก๊ส พนักงานติดรถ พนักงานซ่อมสี บัญชีธุรการค่ะ แม่บ้าน แล้วก็พนักงานขับรถ มีทสองขึ้นไปนะคะ ถ้ามีทสี่จะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ บางตำแหน่งเต็มไปแล้วนะคะ เพื่อนๆที่สนใจค่ะ ลองโทรไปสอบถามได้ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า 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 ต่อ สามศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ โดยตำแหน่งที่ยังไม่เต็มตอนนี้ค่ะ ก็จะมีพนักงานบรรจุแก๊สนะคะ พนักงานซ่อมถังค่ะ คุณสมบัติไม่จำกัดเพศนะคะ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ โดยจะประจำที่สาขาบางปะกง สระบุรี เพชรบุรี แล้วก็พัทยาค่ะ สวัสดิการนะคะ มีค่าล่วงเวลาค่ะ เบี้ยขยัน ปรับค่าจ้างประจำปีค่ะ เงินโบนัสประจำปี ปรับเงินเดือน ชุดยูนิฟอร์ม อุปกรณ์ safety ลาเนื่องในโอกาสพิเศษค่ะ งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี ตรวจสุขภาพประจำปี ประกันสังคม ที่พักฟรีนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนได้ค่ะ หรือจะโทรไปที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า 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 ต่อ สามศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ คุณเบียร์แล้วก็คุณหยกค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ